ก็หาดตอนนี้ก็เสียหายอะครับ เสียธรรมชาติเสียหมดอะครับ ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าก็ จะหากินก็ลำบาก เพราะว่ามีการขุดการอะไร แต่ถามว่าธรรมชาติมันแต่ละปีมันนั้นอยู่แล้วอะครับ นี่ก็เดือดร้อนกันทั่วครับ ทั้งพ่อค้าแม่ค้าขายว่าวทั้งพ่อค้าแม่ค้าบนชายหาดบนอะไรอะครับ ก็อยากจะให้หยุดแค่นี้ครับ